ภารกิจสุดระห่ำการต่อสู้กับเหล่าทรชนคนทำลายชาติจากนายร้อยตำรวจหนุ่มและผองเพื่อนผู้ผันตัวเองไปสู่การเป็นตำรวจตระเวนชายแดนในยุคก่อตั้งและต้องเผชิญภัยที่มองไม่เห็นทั้งจากอริราชศัตรูและการวางเฉยรวมทั้งความย่อหย่อนต่อหน้าที่ของเหล่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เอง รางวัลหนังสือดีเด่นประจำปีพุทธศักราช 2523 จากคณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาตินี่คืออีกหนึ่งสุดยอดผลงานจากศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ประจำปีพุทธศักราช 2541 นายตำรวจนักเขียนพลตำรวจเอกวสิษฐ์เดชกุญชร ลว.สุดท้าย งานอย่างหนึ่งที่ไม่ต้องใจวีเลยก็คืองานเกี่ยวกับเอกสารซึ่งจะต้องใช้ทั้งเวลาและสมาธิอ่านพิจารณาและสั่งดำเนินการ วีตระหนักดีในความสำคัญของงานดังกล่าวและรู้ว่าตำแหน่งของเขายิ่งสูงขึ้นเท่าใดปริมาณของงานเกี่ยวกับเอกสารก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น แต่ถึงอย่างไรวีก็ไม่ชอบงานดังกล่าวอยู่ดี วีพอใจที่จะทำงานสนามไม่ว่าจะหนักเพียงใดปัญหาในการต่อสู้หรือเผชิญกับกองโจรคอมมิวนิสต์เป็นปัญหาที่เขาอยากจะแก้ยิ่งกว่าปัญหาธุรการบนแผ่นกระดาษวีรู้ว่าศัตรูของเขาคือพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยและผู้สนับสนุนคือคอมมิวนิสต์นอกประเทศเป็นศัตรูที่ได้รับการฝึกปรือมาอย่างดีทั้งทางทฤษฎีและทางปฏิบัติเต็มไปด้วยเล่ห์เพทุบาย108,000ประการและการดำเนินงานของมันล้ำลึกจนบางครั้งคาดคะเนหรือพยากรณ์ไม่ได้แต่ก็เพราะเหตุนั้นวีจึงรู้สึกว่าเป็นปัญหาที่ต้องใช้ความรู้ทุกด้านที่เขาได้รับจากการประสิทธิ์ประสาทมาจากทุกสำนักเพื่อแก้หรือขจัดมันวีรับตรงๆกับตัวเองว่าแม้ฝ่ายรัฐบาลหรือตำรวจจะได้รับความสูญเสียซึ่งบางครั้งรุนแรงและมากมายจนกระเทือนใจหลายคนแต่เขาก็กลับมีมานะอยากจะเผชิญและพยายามต่อสู้ อย่างน้อยที่สุดเขาก็รู้ว่าปัญหาเหล่านั้นเกิดขึ้นจากแผนการหรือน้ำมือของศัตรูที่มุ่งจะทำลายเมืองไทยและคนไทยต่างกับปัญหาธุรการภายในบางปัญหาซึ่งเกิดจากแผนการหรือน้ำมือของคนไทยที่มุ่งหาประโยชน์ให้แก่ตัวเองหรือสมัครพรรคพวกโดยไม่คำนึงว่าเมืองไทยหรือคนไทยด้วยกันจะเสียหายหรือชิบหายเพียงใดหรือไม่ เอกสารฉบับหนึ่งที่มาสู่การพิจารณาของนายพันตำรวจเอกผู้บังคับค่ายพระยอดเมืองขวางในตอนสายวันหนึ่งเป็นบันทึกข้อความเขียนด้วยหมึกถึงผู้กำกับการตำรวจชายแดนจากพลตำรวจผู้หนึ่งซึ่งทำหน้าที่เป็นครูโรงเรียนหนึ่งที่ตำรวจชายแดนค่ายพระยอดเมืองขวางตั้งและอุปถัมภ์อยู่ บันทึกฉบับนั้นมีข้อความสั้นๆว่านักเรียนของโรงเรียนนั้นซึ่งมีจำนวนประมาณ40คนกำลังขาดแคลนเครื่องเรียนและเครื่องนุ่งห่มขอให้ทางกองกำกับการพิจารณาช่วยเหลือที่ท้ายบันทึกฉบับนั้นมีความเห็นของเจ้าหน้าที่ฝ่ายอำนวยการของค่ายพระยอดเมืองขวางสนับสนุนคำขอของพลตำรวจชายแดนผู้นั้น วีอ่านโดยละเอียดทั้งคำขอและความเห็น กิจการของโรงเรียนที่ตำรวจชายแดนดำเนินอยู่เป็นที่สนใจเป็นพิเศษของเขามาแต่ไหนแต่ไรแล้วเพราะเป็นกิจการที่มีแต่พระคุณและทำให้ประชาชนกับตำรวจใกล้ชิดกันอย่างรวดเร็วแน่นแฟ้น จากบันทึกฉบับนั้นและความเห็นของเจ้าหน้าที่วีรู้ว่าโรงเรียนนั้นเคยมีรายงานข่าวว่าพวกคอมมิวนิสต์เริ่มการโฆษณาชวนเชื่อและพยายามจะจัดตั้งกลุ่มราษฎรที่เลื่อมใสและสนับสนุนตนเองขึ้น งานของคอมมิวนิสต์ในหมู่บ้านนั้นยังไม่ได้ผลเพราะราษฎรเลื่อมใสพลตำรวจผู้เป็นครูโรงเรียนนั้นวีแลเห็นทันทีว่าเขาช้าไม่ได้ต้องรีบจัดหาเครื่องเรียนและเครื่องแต่งกายนักเรียนส่งไปให้ครูผู้นั้นโดยด่วน ผู้บังคับค่ายพระยอดเมืองขวางเรียกนายตำรวจฝ่ายพลาธิการของเขามาสอบถามและได้รับรายงานว่าสมุดดินสอไม้บรรทัดตลอดจนเสื้อผ้าเด็กนักเรียนที่ได้รับจากการบริจาคของผู้ใจบุญมีเพียงพอที่จะสนับสนุนโรงเรียนนั้นได้ วีสั่งให้นำสิ่งของจำนวนที่พลตำรวจผู้นั้นต้องการส่งไปให้ผู้รับโดยเร็วที่สุดและเมื่อรู้สึกว่าความล่าช้าแม้แต่เล็กน้อยอาจยังให้เกิดผลร้ายใหญ่หลวงเขาจึงสั่งให้ส่งสิ่งของเหล่านั้นไปโดยเฮลิคอปเตอร์ตำรวจ คืนนั้นขณะกำลังหลับสนิทเสียงโทรศัพท์สนามปลุกวีให้ตื่นขึ้นอย่างกระทันหันโทรศัพท์เครื่องนั้นอยู่ในข่ายการสื่อสารของกองบัญชาการผสมพลเรือนตำรวจและทหารเพราะฉะนั้นวีจึงเดาว่าต้องเป็นราชการสำคัญเกี่ยวกับการปราบปรามคอมมิวนิสต์และเขาก็เดาไม่ผิด รองวีใช่ไหมครับเสียงถามมาตามสายและเมื่อวีตอบรับเสียงนั้นก็รายงานว่า ชุดปฏิบัติการ35รายงานเข้ามาสักครู่นี้ว่าได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านดงขวางว่าผกค.จำนวนประมาณ10คนอาวุธพร้อมมือเข้าไปจับตัวพลตำรวจยันยงครูโรงเรียนชายแดนบ้านดงขวางแล้วเอาตัวไปจากโรงเรียนตั้งแต่เวลา 24 นาฬิกาครับ วีใจหายว่าพลตำรวจผู้นั้นคือผู้ที่เพิ่งจะส่งบันทึกมายังเขาขอเครื่องเขียนและเครื่องแต่งกายไปให้นักเรียนของตน ทางบก.ผสมได้มีคำสั่งเสียงนั้นรายงานต่อไปให้ชุดปฏิบัติการ35จัดกำลังออกติดตามแล้วครับฝ่ายข่าวกรองเชื่อว่าผกค.กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มาจากบก.จึงได้ส่งไปยังร้อยรอให้จัดชุดลาดตระเวนออกสกัดอีกทางนึงด้วยครับ วีไม่ได้ยินข้อความต่อจากนั้นเขาวางหูโทรศัพท์ลงอย่างใจลอยเขารู้นิสัยและวิธีการของแม่ทัพกองทัพภาคผู้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการผสมดี ทุกครั้งที่ถูกคุกคามโดยฝ่ายตรงกันข้ามไม่ว่าจะประการใดกำลังตำรวจหรือทหารถูกซุ่มโจมตีหมู่บ้านถูกพวกโจรคอมมิวนิสต์ปิดล้อมและประชาชนถูกบังคับให้ฟังปาฐกถาหรือดูการแสดงโฆษณาชวนเชื่อนายพลโทแห่งกองทัพบกผู้นั้นไม่เคยรับทราบเฉยๆโดยปราศจากการตอบโต้ทางทหารแต่เขาจะขอความเห็นจากฝ่ายยุทธการและฝ่ายข่าวกรองทันทีเส้นทางหนีหรือถอยของฝ่ายคอมมิวนิสต์จะถูกสกัดไว้ทุกสายบ้านของผู้ต้องสงสัยว่าสนับสนุนโจรคอมมิวนิสต์จะถูกจับตาดูตลอดเวลาผลที่ตามมาก็คือการปะทะระหว่างโจรคอมมิวนิสต์ที่กำลังหนีหรือถอยกับกำลังของทหารตำรวจที่ซุ่มสกัดอยู่ผู้สนับสนุนโจรคอมมิวนิสต์ที่มีความเคลื่อนไหวผิดสังเกตถูกจับกลุ่มนำตัวไปสอบสวนและถ้าหากมีพิรุธชัดเจนก็ถูกควบคุมตัวกักขังไว้เป็นเวลานานตามอำนาจที่กฎหมายมอบให้ ไม่มีอะไรที่เขาทำได้ในเวลาวิกาลเช่นนั้นนอกจากคอยวีกลับไปยังเตียงและเอนตัวลงนอนแต่ไม่สามารถจะหลับได้ด้วยอารมณ์เช่นนั้นขอนอนลืมตานึกถึงพลตำรวจผู้เคราะห์ร้ายผู้นั้นอยู่กระทั่งสว่าง เช้าวันต่อมาวีสั่งให้นักบินตำรวจคอยอยู่กระทั่งได้รับคำยืนยันจากกองบังคับการผสมแล้วว่ามีกำลังทางพื้นดินอยู่ในบริเวณใกล้เคียงโรงเรียนบ้านดงขวางพอที่จะป้องกันเฮลิคอปเตอร์ได้จึงออกเดินทางไปพร้อมกับอากาศยานเครื่องนั้น เฮลิคอปเตอร์ตำรวจออกจากค่ายพระยอดเมืองขวางไปได้ไม่กี่นาทีวีก็ได้รับข่าวทางวิทยุอันเป็นข่าวที่เขาหวาดวิตกอยู่แล้วว่าจะได้รับ พลตำรวจผู้เป็นครูคนเดียวของโรงเรียนบ้านดงขวางกลายเป็นศพอยู่ที่ชายป่าใกล้หมู่บ้านนั่นเองชุดลาดตระเวนผสมทหารตำรวจเป็นผู้พบศพผู้แจ้งข่าวทางวิทยุไม่แจ้งรายละเอียดมากไปกว่านั้นแต่จบข่าวด้วยประโยคที่ว่า ขอให้ไปดูสภาพศพเอง เฮลิคอปเตอร์ร่อนลงจอดที่สนามหน้าโรงเรียนบ้านดงขวางวีโดดลงเป็นคนแรกและตรงไปยังโรงเรียนซึ่งเป็นโรงเรียนไม้หลังคาสังกะสีไม่มีพื้นไม้เด็กนักเรียนชายหญิงในเสื้อผ้าชุดมอมแมมยืนอออยู่ที่ประตูหลายคนกำลังร้องไห้สะอึกสะอื้นราษฎรชายหญิงกลุ่มหนึ่งมุงอยู่ที่ประตูหน้าตาแสดงความเศร้าและคนหวาดกลัวเมื่อแลเห็นวีตำรวจในเครื่องแบบสนามผู้ที่ถือปืนยืนอยู่ใกล้ประตูร้องขอทางวีผ่านประตูเข้าไปแล้วชะงักอยู่กับที่และต้องก้มหน้าลงครู่หนึ่งแล้วจึงกลับเงยหน้าขึ้นใหม่ได้ ศพของพลตำรวจผู้นั้นนอนเหยียดยาวอยู่บนพื้นดินซึ่งเป็นพื้นห้องเรียนใกล้โต๊ะไม้ที่สร้างอย่างหยาบๆโต๊ะตัวนั้นเขาคงจะเคยใช้เป็นที่สอนนักเรียนบนโต๊ะมีสมุดวางอยู่ 2-3 เล่มเศษชอล์กและผงชอล์กเกลื่อน พลตำรวจผู้ไร้ชีวิตแล้วนุ่งกางเกงขาสั้นตัวเดียวร่างตั้งแต่หน้าลงไปถึงปลายเท้าเต็มไปด้วยเลือดที่มาของเลือดคือแผลที่เกิดจากของมีคมอาจจะเป็นมีดหรือดาบปลายปืนซึ่งปรากฏอยู่ทั่วกายของเขาเกือบจะไม่มีส่วนใดเลยที่ปราศจากแผลที่ฉกรรจ์ที่สุดคือคอด้านหน้าแผลนั้นกว้างจากใต้หูซ้ายไปจนถึงหูขวาลึกและเวอะหวะจนแม้แต่ผู้ที่เคยเห็นศพและบาดแผลมาแล้วนานาชนิดนับครั้งไม่ถ้วนอย่างวีก็ต้องเบือนหน้าหนี นายทหารบกยศนายร้อยโทผู้เป็นหัวหน้าชุดลาดตระเวนซึ่งพบศพตำรวจผู้นั้นส่งกระดาษแผ่นหนึ่งให้วีวีอ่านข้อความซึ่งเขียนด้วยมือและด้วยหมึกสีน้ำเงินบนกระดาษแผ่นนั้นมันเป็นข้อความประณามพลตำรวจผู้ถูกสังหารว่าเป็นศัตรูของประชาชนอาศัยความเป็นครูบังหน้าสืบข่าวคราวให้รัฐบาลและให้จักรวรรดินิยมอเมริกากองกำลังติดอาวุธของประชาชนจึงจำเป็นต้องประหารชีวิตเขาเสียเพื่อมิให้เป็นเยี่ยงอย่างและจะปฏิบัติเช่นนั้นกับศัตรูของประชาชนทุกคน กระดาษแผ่นนั้นทำให้วีลืมทุกสิ่งทุกอย่างโทสะจริตแล่นเข้าครอบงำเขาทันทีผู้บังคับค่ายพระยอดเมืองขวางสั่งให้ตำรวจยกโต๊ะออกไปวางนอกโรงเรียนในที่กว้างและแลเห็นได้ชัดแล้วเขาก้มลงช้อนร่างไร้วิญญาณของเพื่อนร่วมงานผู้เคราะห์ร้ายนั้นขึ้นโดยไม่แยแสกับเลือดที่อาบร่างเด็กหนุ่มผู้นั้น เขายกร่างนั้นออกไปวางบนโต๊ะกวาดสายตาดูทั้งนักเรียนและราษฎรผู้ใหญ่ซึ่งล้อมรอบโต๊ะนั้นอยู่แล้ววีก็ร้องประกาศด้วยเสียงดังและสั่นด้วยอารมณ์ พี่น้องชาวบ้านดงขวางโรงเรียนนี้ตั้งมา4 ปีแล้วครูยันยงเขาชี้ศพนิ้วของเขาสั่นเห็นได้ชัด มาดูที่โรงเรียนนี้ตั้งแต่โรงเรียนเปิดวันแรกตลอดเวลา4 ปีครูยันยงทำอะไรไปบ้างพี่น้องรู้ดีกว่าผมนอกจากจะคอยสอนลูกหลานบ้านดงขวางให้อ่านหนังสือออกเขียนหนังสือได้จนหลายคนไปเรียนต่อที่โรงเรียนในอำเภอและในจังหวัดได้แล้วครูยันยงเป็นผู้ไปแจ้งให้ตำรวจชายแดนรู้ถึงความทุกข์ความเดือดร้อนของพี่น้องเมื่อ2 ปีที่แล้วครูยันยงเป็นคนบอกให้ผมรู้ว่าบ้านดงขวางแล้งข้าวกล้าในนาตายหมดตำรวจชายแดนก็เอาข้าวสารของกรมประชาสงเคราะห์มาแจกบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องปีกลายนี้ควายของพี่น้องเจ็บและตายด้วยโรคปากเปื่อยตีนเปื่อยครูยันยงก็บอกให้ไปรู้และตำรวจชายแดนก็นำหมอมารักษาและฉีดยาป้องกันไม่ให้โรคระบาดออกไปมากกว่านั้น เมื่อวานนี้เองครูยันยงบอกผมไปว่าลูกหลานของพี่น้องนักเรียนในโรงเรียนบ้านดงขวางไม่มีสมุดดินสอเสื้อกางเกงและผ้านุ่งวันนี้ผมก็นำของเหล่านั้นมาให้ลูกหลานของเราโน่น ทุกคนมองตามมือที่ชี้ ของยังอยู่ในเครื่องบินโน่นและนี่วีชี้ที่ศพอีกครั้งพลางสำลักน้ำตาคือรางวัลที่ครูยันยงได้รับจากพวกคนไทยที่อ้างตัวเองว่าเป็นทหารของประชาชนกองกำลังติดอาวุธของประชาชนไอ้คนที่อ้างว่ามันกำลังกู้ชาติมันหาว่าครูยันยงเป็นศัตรูพี่น้องเป็นผู้สืบข่าวพี่น้องส่งให้รัฐบาลและให้อเมริกาเพื่อรัฐบาลจะได้มาปราบปรามพี่น้องมันจึงต้องประหารครูยันยงเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง วีหยุดพูดเพราะไม่สามารถจะพูดต่อไปอีกได้เขายกหลังมือขึ้นปาดน้ำตาแล้วสลัดทิ้งอย่างไม่อายเขาเห็นว่าในขณะนั้นเขาไม่ใช่ผู้เดียวที่ร้องไห้หญิงชายหลายคนกำลังเช็ดหรือซับน้ำตาของตนเองอยู่เขากลืนน้ำตาแล้วพูดต่อด้วยเสียงสั่นสะท้านว่า พี่น้องทุกคนรู้ดีว่าครูยันยงสืบข่าวอะไรและรัฐบาลทำอะไรให้พี่น้องและใครคือคนที่มาปราบปรามพี่น้องหลักฐานของการปราบปรามนอนอยู่ที่เบื้องหน้าของพี่น้องนี่ผมจะบอกให้ว่าทำไมครูยันยงต้องตายครูยันยงตายเพราะไอ้ทหารของประชาชนไอ้กองกำลังติดอาวุธของประชาชนหรือไอ้พวกกู้ชาตินั่นน่ะมันไม่ต้องการพี่น้องสุขสบาย นายของมันคือพวกเจ๊กพวกแกวมันต้องการจะเข้ามาครองเมืองไทยเข้ามาครองบ้านดงขวางแต่มันทำไม่ได้ถ้าพวกเรารักกันครูยันยงกับพี่น้องรักกันช่วยเหลือกันยิ่งไปกว่านั้นครูยันยงยังทำให้พี่น้องตำรวจชายแดนกรมประชาสงเคราะห์สัตวแพทย์อำเภอจังหวัดใกล้ชิดกันเข้าใจกัน พี่น้องทั้งหลายถ้าพี่น้องอยู่ดีกินดีมีความสุขสบายรักกันเข้าใจกันเราก็มีความรักเป็นปึกแผ่นมั่นคงมีกำลังศัตรูทำลายเรายากแต่ถ้าพี่น้องเดือดร้อนขัดสนยากจนเจ็บไข้ข้าวตายวัวควายตายพี่น้องก็ต้องน้อยใจและเครียดแค้นไม่รักไม่เข้าใจใครและเราจะไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเราก็จะอ่อนแอสุดท้ายศัตรูก็ทำลายเราได้โดยง่ายเมืองไทยทุกหมู่บ้านรวมทั้งบ้านดงขวางก็จะกลายเป็นของมันของเจ๊กของแก้วเพราะฉะนั้นไอ้พวกขี้ข้าเจ๊กขี้ข้าแก้วมันจึงไม่ต้องการให้ครูยันยงอยู่ที่นี่ถ้าครูยันยงยังอยู่พี่น้องก็จะรักใคร่ปองดองกันแต่ถ้าไม่มีครูยันยงพี่น้องก็จะขาดคนดูแลคนเป็นห่วงจะสงสัยจะระแวงรังเกียจกันและกันและมันก็สามารถเข้ามาครอบครองบ้านดงขวางได้โดยง่าย มันจะทำอย่างนี้ไปทีละบ้านทีละบ้านจนกระทั่งเราคนไทยแตกกันชังกันทั่วประเทศแล้วมันก็จะเข้ามานั่งเมืองวีชี้นิ้วอันสั่นเทาของเขาไปยังศพของนายพลตำรวจชายแดนผู้ได้เสียสละชีวิตแล้วเพื่อบ้านเกิดเมืองนอนแล้วตะโกนใบหน้าของนายตำรวจหนุ่มอาบไปด้วยน้ำตาแล้วมันก็ทำสำเร็จไปแล้วอีกขั้นหนึ่งก็นี่ยังไงเราคือประจักษ์พยานศพของครูยันยงแห่งโรงเรียนบ้านดงขวาง